ขอกราบ ขอบคุณ ที่ได้รักและอุ่น
สวัสดีครับสวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซีผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์
กัน จากแฟ นเพล
ทางช่องเสี่ยบี้ครับ
ง ฟัง
เก็บเห็ดแล้วพี่น้องเอ้ย
แฟนชื่ นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกทุกที่
ว่านะ ขนาดตำรวจกันยังสะอ้อนเนาะ
ไหล หลั่งไหล
เอาเอาเต็มที่เลยครับ
ผมขอ ฝากน้ำคำมอดไว้ เป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ใคร พระคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมได้ มา ขอ องค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมได้ มา ขอ องค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืม แฟน เพลง ครับผมเป็น
ไม่เอ่อไม่ไม่ที่เหนือสัญญาณบอลมากนะครับ
ไม่ไม่ไม่อะไรกันครับอาจารย์
ไอ้เครื่องกรองครับ
อ่ะมาฮักแพงมาก่อนน้องปายจะเช็คไหมลูกวันนี้ เอาทั้งนั้นน้องปายมาก่อนน้องปายจะไปแต่งตัว
น้องปลายสาวโคราชสาวสูงเนิน ทีมงานเช็คซาวน์นะครับพี่น้อง
เช็คเช็คน้องไปนี่สาวโคราช
งงนะแฟนคลับ เอฟ ซี ทั้ง เอ่อบ้านใหม่
มอสนี่ก็
ใช่พดครับ
มอสโคราช
นั่งงงกันเป็นแถบๆแล้วครับ
ก็สมาชิกตัวครับครับพี่น้องครับเนี่ยอยู่ด้านนอกนะครับ บัตรหนึ่งร้อยบาท
ประมาณ
เป็นบัตรการกุศลเป็นบัตรของวัดด้วยพี่น้องเด้อ
ครับสวัสดีครับแม่
อ่ะ
อ่ะน้องไปมา
น้องปลาย
ชื่อเพลง
จะใช้เพลงอะไรร้องเช็คซาวด์
มักอ้ายผิดไผบ่
มักอ้าย ผิดไผบอ
พี่บอ
บอผิด
เบอร์สาม
สิมักไผก็ได้
ที่ช่องเหรอ
พ่อ มาทางนี้มันจะง่ายกว่าเพราะอันนี้มันจะ
โอเคครับมา
โดนไฟ เนี่ยมาอ้อมมานี่อ้อมมาทางนี้นี่ ทางนี้น้องยังถ่ายรูปง่ายกว่าเพราะฝั่งนี้มันโดนไฟจะถ่ายรูปไม่ได้ แม่แม่ แม่ครับ
ทำไมเราต้องหลบออกจากนี้ไปเลย
ออกมามุมข้างดีกว่า ตรงนี้น้องยังไม่ค่อยถ่ายเพราะมันโดนไฟ
เขาถามว่าเธอต้องฉัน ฉันทำไม
ครับ
เอาหัวมันเกิดขึ้น
ทางนี้นะครับเป็น
พัดลมมือถือ
สำหรับแอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลี
โอ้โห
หลายท่านอาจจะเบิ่ง หนังเกาหลีแต่ว่ามีภาคเกาหลีภาษาไทยบ่มีภาษาอีสานบ่มี
โอ
แต่ท่านี้นะครับ
้
บางวันเราก็เอา
สามคลิปแล้วมั้งนี่
เป็นเป็นบัตรนะครับเป็นบัตรเป็นรหัสเข้าเบิ่งแอปซีรีส์
ผู้สาว ทาง บ้านไม่ใช่ผลมิตรภูมิงามพี่น้องเอ้ยมึงดู
ซีดี
วาไรตี้ของ แอปซีรีส์เราของเรานะครับฝากไว้กับพี่กับน้องเด้อนะครับสำหรับท่านใด
ติดตามครับ
ที่อยากสิเบิ่ง
คลิปแอบส่องด้านหน้าเวที
หนังเกาหลีที่เว้าอีสานได้เว้าไทยได้นำนะครับเอาคือมีแต่เนื้อแจกแต่สร้างบุ
บ้านใหม่ชัยพจน์
เออก็ว่าเดี๋ยวแจกอย่างเดียวได้ไหม
รี นะ เอาถ้างั้นขออนุญาตแจกอันนี้ก่อนนะครับกับกับพัดลมเคลื่อนที่
อ่า
เออฝากไว้ด้วยนะครับแอปซี
พัดลมมือถือ
วีรบุรุษนาแก่
รีส์ วาไรตี้เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลก
ครับ แจกมันบ่แจกฟรีมันบ่
แจกอย่างเดียวเลย
ไม่เอาแม่แม่ไม่เอาผัดแม่แม่
อาจสิบ่คู่กันเด้อนะครับอาจจะบ่คู่กันบ่ได้บ่ต้องเสียใจนะครับบ่ได้บ่ต้องเสียใจเด้อ
เร็วเร็วลุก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 
อ่า
นะครับ
โอ้
หมดแล้วนะครับหมดแล้วนะครับ
แจกอีกหนึ่งรายการ
ทำได้
อันนี้ของ
ที่อะไรนะน้องสองห้องเปล่า
หนึ่งผู้ให้การสนับสนุน
นี่อีกหนึ่งผู้ให้การฟังเพลงก่อนเดี๋ยวฟังเพลงก่อน
ตอนนี้แกทำบุญอยู่บ้าน
ใจเย็นล่อลุ่นของฟรีอย่างเดียว
มามากี่คนเนี่ย โอ้ ยังครับ อ๋อครับเห็นชุดใหม่ไหม สวยไหม
ละอายผู้ฟังลำเพลิน ละคันว่าน้องมักอาย สิผิดพายบ้างหรือบ่
ครับ
พี่ชายเอ๋ย ลายังเป็นโสดอยู่บ่น้อง หรือมีเมียเฟียอยู่บ้าน แล้วบ่อาย แม่นไม้มา แล้วบ่อาย แม่นไม้มา หน้านวลนวลโอ้ยนอโอ้ยนอ นั่นละนานั่นละนา
น้องปลายเพชรบ้านแพง เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ก่อนพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปเอาเชือกแขวนนะครับแขกมาลูก
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ